สวัสดีค่ะ พบกับเกมกิจรุ่งโรจน์ธุรกิจจำกัดเหมือนเช่นเคยเลย วันนี้เรามีรถสวยๆนะคะ มาฝากคุณผู้ชมกันกับตัว Toyota Camry เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันสิบห้า คันนี้เราเปิดขายอยู่ในราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ตัวนี้นะคะบอกได้เลยว่าเป็นตัวโฉม Minor Change นะคะ แล้วก็การขับขี่เนี่ยนุ่มนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะคะ อุปกรณ์ระบบต่างๆ อัจฉริยะมากขึ้นกว่าเดิม เดี๋ยวเราไปชมความสวยงามและฟังก์ชันเพิ่มเติมกันไปกันเลยค่ะ เรามาดูโฉมหน้ากันนิดนึงนะคะ ที่เพิ่มความสปอร์ตเข้ามาจากตัวเดิมปี สองพันสิบสาม ตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบห้า ความสวยก็คืออันดับแรกเลย ตัวนี้จะมีเป็นเส้นโครเมียมที่ตกแต่งทางด้านกระจังหน้าหรือว่าทางด้านกันชนหน้านั่นเอง ตั้งแต่ทางด้านไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็โค้งยาวไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งเลย ยังไม่พอเพียงเท่านั้นความสปอร์ตมันมีเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะคะ คิ้วฝากระโปรงด้านหน้าก็จะเป็นเส้นตกแต่งด้วยโครเมียมเหมือนกันสำหรับในส่วนของตาไฟนะคะ ตาไฟจะเป็นตาไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟหรี่ แอล อี ดี ที่อยู่ในโคมเดียวกันเลย ตัวนี้เพิ่มนะคะ ระบบเซ็นเซอร์ให้อีกด้วย สี่ จุดเลย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายด้านขวา ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังทั้งหมด สี่ จุด ยังไม่พอนะคะ กับระบบต่างๆเนี่ย ตัวนี้มันจะมีเป็นระบบช่วยเตือนเวลาถอยด้วยนะคะ ยังไม่พอ สมมติสมมติว่าใครที่ ขับขี่อยู่นะคะ จุดอับสายตาต่างๆเนี่ย ตัวนี้ก็จะมีระบบช่วยเตือนจุดอับสายตาให้เหมือนกัน ก็คือจะเป็นตัวระบบเซ็นเซอร์ให้นั่นแหละ ต่อมาในส่วนของทางด้านล้อนะ ตัวนี้น่าจะเป็นล้อแม็กอลลอยค่ะ ขอบ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กอลลอยเดิมๆจากศูนย์โตโยต้าเลยนะคะ จะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วในส่วนของล้อแม็ก แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างของเรามีสัญญาณไฟเลี้ยวในตัวให้ด้วยควบคู่กันไป ทรงนี้นะคะ เพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีกด้วยชุดแต่ง เออ ไม่ใช่ เส้นแต่งโครเมียมนะคะ ตั้งแต่ขอบประตูนะคะ ขอบหน้าต่าง จะเป็นเส้นโครเมียมตกแต่งชัดเจนเลยนะคะ ก็จะเป็นโครงให้ดูแบบว่าความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น บวกกับมือเปิดของเราเนี่ยนะคะ มีเป็นมือเปิดโครเมียม เหมือนกันนะคะ ทั้งสี่ประตู ส่วนทางด้านท้ายของเราเนี่ยก็จะมีเป็นระบบเซ็นเซอร์ถอยให้นะ เหมือนที่เกมแจ้งตอนแรกนะคะ เป็นระบบช่วยเตือนเวลาเราถอยหรือว่าขณะถอยนั่นเอง แล้วก็ทางด้านฝากระโปรงท้ายเนี่ยจะมีเป็นตัวโลโก้บอกเอ่อขนาดลิตรนะคะ ก็คือ สองจุดศูนย์ ลิตร ตัว G แล้วก็ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียม แล้วก็ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเช่นกันนะคะ ยาวไปยันนั้นฝากระโปรงด้านหลังเลย ตัวนี้มีกล้องมองหลังนะมาให้นะคะ แต่ว่าจะเป็นกล้องมองหลังที่ติดตั้งเพิ่มไม่ได้มาจากศูนย์ หรือว่าไม่ได้มาจากตัวเดิมๆเนาะ ต่อมานะคะทางด้านข้างรถเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะคะ ความเงาความเท่ความสปอร์ตมีครบวงจรเลย แล้วก็ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูภายใน เราไปดูนะคะ ระบบฟังก์ชันภายใน แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกด้านในกันไปกันเลยค่ะ สำหรับทางด้านคอนโซลด้านหน้าเนี่ยนะคะ บอกได้เลยว่าหรูหรามากแล้วก็สปอร์ตด้วย อันดับแรกนะคะ ฝั่งคนนั่งเนี่ยทางด้านคอนโซลด้านซ้ายเลยจะมีเป็นวัสดุไม้สีน้ำตาลตกแต่งให้ด้วย ก็จะสลับกันไปกับในของวัสดุหนังแล้วก็พลาสติกฝั่งนี้เลย ต่อมาทางด้านคอนโซลกลางเนี่ยบอกได้เลยว่าอัจฉริยะมากๆ อันดับแรกนะคะ ตัวนี้จะมีเป็นเวลาบอกให้นะคะ ตามที่เห็นทางด้านหน้าเลย แล้วก็ในส่วนของเครื่องเสียงเนี่ยจะมีเป็นวิทยุสาย อาร์ค ยู เอส บี นะคะ ก็ช่องเสียบสาย อาร์ค กับ ยู เอส บี เนี่ยจะอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้ มันจะมีแบบซ่อนให้อยู่ นี่เลยตามสัญลักษณ์นะคะ ก็จะมีเป็นพอร์ตให้เสียบ ทางด้านขวาตรงนี้จะเป็นช่องกระจายไฟให้ อ่า ตรงนี้เกียร์อาจจะบังนิดนึงนะคะ มีช่องเป็น อ่า ช่องกระจายไฟให้หนึ่งช่องก็สามารถเสียบชาร์จแบตได้นะคะ มันเป็นแบบ pop-up วัสดุไม้เหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะทางด้านแอร์เนี่ยนะคะในการปรับระบบของแอร์จะปรับได้แบบทั้ง auto และ manual เลย ถ้าเกิดต้องการใช้ในโหมด auto เราก็กดปุ่มที่ auto ง่ายนิดเดียว แล้วความเย็นนะคะเราสามารถปรับเพิ่มระดับได้ในส่วนของความเย็น หรือว่าความแรงของของพัดลมอ่ะก็จะมีสัญลักษณ์บอกชัดเจนนะ ในส่วนของความเย็นเนี่ยเราต้องการใช้หรือไม่ใช้ก็ได้เนาะก็เป็นระบบ เอ ซี ที่รู้จักกันทั่วๆไป ต่อมานะคะทางด้านข้างเกียร์ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้หก speed นะคะ สามารถ change เกียร์ได้แบบ manual ด้วย แล้วก็วัสดุเกียร์เนี่ยจะเป็นแบบว่าไม้ปนกับพลาสติกสีดำนะคะ ที่หุ้มกันในลักษณะแบบนี้เลย ต่อมานะคะทางด้านช่องวางแก้วน้ำนะคะ ตัวนี้คือหรูมาก สามารถแบบว่าบังคับไซส์ได้ด้วย ขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ แค่ไหน แล้วก็เป็นแบบที่ปิดช่องแบบ pop-up อย่างนี้ ต่อมานะคะที่อำนวยความสะดวกสุดๆเลยคือแช่คือแท่นชาร์จโทรศัพท์นะคะอ่า ตรงด้านนี้เลยสำหรับแท่นชาร์จโทรศัพท์นะคะ เราสามารถนะคะวางโทรศัพท์ชาร์จแบตได้โดยไร้สาย มันจะมีปุ่ม power ตรงนี้นะคะ ปุ่ม up ปุ่ม off นะคะ กดเปิดปิดแบบใช้งานได้สบายๆเลย อ่า นี่เห็นไหมคะ ตรงนี้เลย ตำแหน่งตรงนี้ ซึ่งอำนวยความสะดวกมากๆนะคะ แล้วก็ทางด้านคอนโซลกลางก็คือตรงนี้มันสามารถแบบว่าวางของได้นะคะ เปิดเป็นเก๊ะวางของนู่นนี่ด้านนะนั่นได้นะคะ ประโยชน์เยอะมาก มาในด้านพวงมาลัยของเราฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะเป็นการควบคุมของเครื่องเสียงนะคะ ก็เล่นเพลงเพิ่มเสียงลดเสียงได้ตามสะดวกสบายเลย ส่วนทางด้านขวาเนี่ยจะควบคุมในส่วนของทางด้านหน้าจอหรือว่าหน้าปัดนั่นเองเนาะ ก็จะมีอัตราบอกชัดเจนนะคะ ต้องการทราบข้อมูลแบบไหนประเภทไหนนะคะ ก็สามารถดูได้ที่ด้านหน้าปัดเลยอ่าตัวนี้นะคะก็ยังไม่พอ ส่วนระบบตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบเตือนนะคะ ขณะที่เราถอยเนาะ ก็เป็นระบบเซ็นเซอร์นะคะ ช่วยตรวจจับจุดอับสายตานะคะ ก็ตามสัญลักษณ์เลยเนาะ มีระบบการทรงตัวด้วยนะคะ หรือว่าการถลายลื่น แล้วก็ยังไม่พอเพียงเท่านั้นนะคะ มีระบบควบคุมการขึ้นลงทางลาดชันอีกด้วยอ่านะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นระบบ Push Start นะคะ หรือว่าเป็นกุญแจรีโมทนั่นเอง ต่อมานะคะ ในส่วนของแผงประตูคนขับนิดนึงดีกว่านะ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบ central lock เลย แล้วก็การปรับกระจกนะคะ สามารถเป็นออโต้นะคะ เห็นไหมว่าเป็น all auto ก็คือเป็นออโต้ทั้งสี่หน้าต่างเลย แล้วก็จะมีเป็นปุ่มล็อกประตู ปลดล็อกประตู ล็อกหน้าต่าง แล้วก็ปุ่มปรับกระจก สามารถพับกระจกด้วยระบบไฟฟ้าเหมือนกัน มือเปิดด้านในเนี่ยก็จะเป็นตัววัสดุโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ คือหรูหราอลังการมาก ยังไม่พอเดี๋ยวเราไปดูความอำนวยสะดวกทางด้านห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่า มาดูทางด้านห้องผู้โดยสารกันบ้างค่ะลูกค้า นี่เดี๋ยวเราพาดู อันดับแรกเลยทางด้านแผงประตูฝั่งคนนั่งทางด้านตอนหลังนะ ทางซ้ายแล้วก็ทางขวาเลย มันจะมีเป็นวัสดุนะคะ ตกแต่งไม้เหมือนกัน แล้วก็การปรับกระจกก็ปรับออโต้เหมือนกันนี่นะคะ ช่องพิเศษของเราสามารถวางของเออมันมันใส่ได้ลึกเหมือนกันเนาะสามารถวางของได้นะคะ ก็สไตล์หรูหรามือเปิดด้านในก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกัน และสิ่งสุดท้ายนะคะสำคัญที่สุดเลยในส่วนของห้องเครื่องของเราเดี๋ยวเกมจะพามาดูนะสำหรับห้องเครื่อง Camry สองจุดศูนย์ ตัว G อ่าตัวนี้นะคะจะได้ที่ค้ำฝากระโปรงแบบโช้คซึ่งที่แบบว่าเราไม่ต้องยกให้แบบว่าเมื่อยแขนหรือว่าแขนสั่นเลย ตัวนี้ก็จะเป็นแบบโช้คคู่มาให้นะคะ ในส่วนของที่ค้ำฝากระโปรงนั่นเองสำหรับเครื่องยนต์นะคะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร ขนาด สี่ สูบ มีระบบเบรก เอ บี เอส ให้นะคะ เป็นตัวช่วยกระจายแรงเบรกที่ดีเยี่ยมแล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆ ส่วนเชื้อเพลิงการเติมน้ำมันนะคะ ก็สามารถรองรับได้ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า อี ยี่สิบ แล้วก็ อี สิบ นั่นเอง ส่วน อี แปดสิบห้า นะคะ จะสามารถเติมได้ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ขึ้นไป ตัวนี้ก็ถือว่าห้องเครื่องนี่คือแบบว่าเดิมๆมาก แน่นๆเลย สมกับเป็นรถตัวใหญ่เครื่อง สองพัน รับรองว่าขับขี่นุ่มนวลและประสิทธิภาพดีแน่นอน เอาละค่ะ ใครที่กำลังตามหารถเก๋งซีดานทรงสปอร์ตอย่างเจ้า Camry คันนี้เกมยกให้เลยนะสำหรับคันนี้คือว่าสวยครบแล้วก็เต็มรูปแบบสปอร์ตมากสำหรับใครที่เพิ่งชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ เกมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe ไว้ให้ด้วย และถ้าเกิดใครที่ต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถามกับเราได้ทุกๆช่องทางโซเชียลตามนี้เลยนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนี้กันไปนะคะ ฝากไว้ด้วยนะ ใครที่สนใจอยากชมรุ่นอื่นเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ